อืม ยางหนวดกุ้งยางหนวดกุ้ง เออได้แล้วครับเข้าศูนย์องศาแล้วมุม caster นะเข้าแล้วงี้โอเคแล้วอันนี้ไม่ยากอันนี้ค่อยตั้งเอาหน่อย ยางหนวดกุ้งสำคัญมากครับ แค่ยางหนวดกุ้งอันเดียว โอ้มีปัญหาเยอะนี่เห็นไหมน็อตมันรวมอ่ะตัวนี้นะ น็อตตัวนี้มันหวานล็อกไม่แน่น ทำให้กินยาง ยางกุ้งครับ มันไม่ตรง โอ้ อันนี้ตั้งแล้วศูนย์ล้อ อันนี้ล็อกแล้วครับตัวนี้นะ โอ้ตกขอบเลยเว้ย จริงต้องขึ้นอีกหน่อยนะตัวนี้นะ เออว่ะ มันเบี้ยวตกขอบข้างนี้ โช้คมันเสียนะข้างนี้ โช้คอัพเสียครับ น้ำมันรั่วข้างนี้ เออ เออ นี่ล็อกแน่นแล้วโอเคอันนี้ได้อันนี้ใช้ตัวเก่าอยู่ ยางแท่นเกียร์เสียด้วยเลยยางแท่นเกียร์มันชนตรงนั้นชนคานกับยางล็อกกลางครับ อืมคราวนี้ปิ้นล็อกหมดแล้ว พวงมาลัยที่สันแล้วก็ทนมากใช้มาตั้งยี่สิบปีอ่ะไม่เสีย ปิ้นล็อกแล้วคราวนี้ อันนี้เป็นตัวกันกันส่งกลางแล้ว จริงไม่มีคุณค่าทางอาหารหรอเนี่ยถอดทิ้งหมด
มันใส่กันสะบัดเลย
กันสะบัดมันไม่กันหรอก เชื่อเขา หลอกเรา ตั้งศูนย์ล้อครับหายแล้วคันนี้ หกสามเจ็ดหกสุรินทร์ครับ มุม caster แก้ได้แล้วเออไอ้นี่รถตัวนี้น่าจะออกขวาแล้ว ไอ้นี่พวงมาลัยถ้ามันเบี้ยวก็ตั้งเอาได้นี่ไม่ยากนี่ง่ายๆครับ เออ ตัวนี้ง่ายนะมุมโทอินเอาไม่ยาก ยากมุมนี้แหละทำให้รถกินยาง หลอกมันขาดอยู่ ที่ปลอกเป็นงี้ก็ขาด โอ้ปลอกเยอะ ครับ